สวัสดีนะครับ วันนี้อยู่กับเราช่องพังกองเงินนะครับ นี่ก็จะพาพังกองเงินมาคลายเครียดนะครับ พามาถูต้นไม้นะครับ วันนี้ อาบน้ำเสร็จก็จะพามาถูต้นไม้นะครับ นี่นะครับ ให้เขาสบายตัวเขานะครับ นี่ก็พามาถูต้นไม้นะครับ ก็จะมาให้ดูเขาถูนะครับ พามาดูเขาถูนะครับ ถูเสร็จก็จะไปอาบน้ำอีกรอบนะครับ มาให้ดูเขาถูนะครับเนี่ย ให้เขาสบายตัวเขานะครับ ถูแบบนี้นะครับ ให้เขาสบายตัวเขา จะให้เขาคันนะครับ นี่นะครับ พังกองเงินก็อ้วนมากๆเลยนะครับ ถูสบายตัวเขานะครับ ถูให้เขาสบายตัวเขานะครับ จะให้เขาคันนะครับ คนพังกองเงินก็มีความสุขนะครับ เขาได้ถูตัวเขาแล้วนะครับ เขาก็จะมีความสุขนะครับ ก็จะมาให้ดูการ์ตูนนะครับวันนี้ ดูสบายตัวของเขานะครับ ก็ฝากแม่แม่ FC ติดตามด้วยนะครับ แม่แม่ FC พ่อพ่อ FC นะครับ ตามให้พวกเราด้วยนะครับ นี่ก็จะมาดูเขาถูนะครับ เขาก็จะมีความสุขของเขานะครับ ก็จะได้สบายตัวของเขานะครับ ถูเสร็จก็จะไปอาบน้ำอีกรอบนะครับ ดูเขาถูสบายตัวเขาเลยนะ ถูอย่างสบายตัวเขาเลยนะครับ นี่ครับ มาให้ดูใกล้ๆนะครับ เขาก็จะมีความสุขนะครับ ก็จะได้ถูนะครับ ถ้าก็ได้ถูทุกวันยิ่งดีนะครับ นี้ วันเว้นวันนะครับก็จะพาเขามาถูนะครับ บรรยากาศตอน สายๆนะครับวันนี้ พาเขา มาอาบมาถูต้นไม้นะครับ พังเงินก็อ้วนมากๆเลยครับคุณตาก็ให้กินดีมากๆเลยนะครับ นี่นะครับ ลองดูเขาถูนะครับวันนี้ ก็มีอะไรมากนะครับคลิปวันนี้ ให้ดูรอบๆนะครับ มาเร็วคุณยายมาเร็ว มาเร็วมาเร็วมา มาเร็วมา มา มาเร็วมา มาเร็ว นะครับก็จะไปไหนก็ไม่รู้นะครับ มาเร็วมามา มาเร็วมา เขาก็จะไป กินต้นไม้นะครับ ไปดูต้นนั้นอีกนะครับ ต้นไม้โยกเลยนะครับต้นไม้สั่นเลยนะครับ นะครับ เล่นต้นไม้เขาแล้วนะครับ นะครับ ไปดูใกล้ๆเลยนะครับ นะครับ เดี๋ยวก็จะพาเขาไป อาบน้ำอีกรอบนะครับ ดูต้นไม้เล็กๆนะครับ ต้นไม้สั่นเลยนะครับ นะครับ ดู ต้นไม้ก็สั่นเลยนะครับ นี่ครับ ต้นไม้สั่นเลยนะครับ ต้นไม้โยกเลยนะครับ ต้นไม้ใหญ่ไม่ถูนะครับ มาถูต้นไม้เล็กนะครับ คุณยายก็คันมากนะครับ ถูต้นไม้เล็กนะครับ โยกไปเลยนะครับ โยกไปมาเลยนะครับ นี่นะครับ ต้นไม้ใหญ่ไม่ถูนะครับ มาถูต้นไม้เล็กนะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามพวกเราด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืม กดกระดิ่งนะครับ ครับ